สวัสดีครับ ผมสุริซ่านะครับคอรัมนิสปอร์พูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลวันนี้เข้มข้นน่าติดตามเยอะมากเหมือนเช่นเดิมครับผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่หลักนะครับในฟุตบอลลีกใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษและบุนเดสลีกาเยอรมันรวมถึงแนะนำฟุตบอลยิงกันเยอะอีกหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport ครับกลุ่มฟุตบอลที่มีทัศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มนะครับเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ทุกช่องทางและช่วงบ่ายวันนี้มีการไลฟ์วิเคราะห์ฟุตบอลเหมือนเช่นเดิมนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแง่ของศักยภาพนักเตะสิงห์ผงาดอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของปัจจัยอื่นต้องบอกนะครับว่าตอนนี้วิลล่าดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับสภาพร่างกายสดพร้อมมากกว่านะครับและตอนนี้แท็กติกการทำทีมของกุนซืออูไนเอเมรี่ลงล็อกมากขึ้นนะครับเกมล่าสุดเอาชนะบาเยิร์นได้ 1-0 ทำให้มั่นใจนะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยยังมีทีเด็ดหวังผลได้จากโอรีวัตกินมอร์แกนโรเจอร์รวมถึงจอห์นดูรานะครับวันนี้เจอกับทางปีศาจแดงนะครับซึ่งอย่างที่เราพอจะเห็นนะครับว่าภายใต้การคุมทีมของกุนซือเอริกเทนฮากเต็มไปด้วยปัญหาเยอะมากนะครับนักเตะเสียความมั่นใจนะครับแกนหลักอย่างบูโน่แฟร์นันอเรฮันโดกานาโชโยชัวแซกซีและมาคัสแรดฟอร์ดฟอร์มการเล่นตกลงไปนะครับและปัญหาตอนนี้คือเกมรับทั้ง 4 คนนะครับอย่างมาสราวีเดริกลีซานโดมาติเนสรวมถึงดิโอโกดาโรเนี่ยก็ฟอร์มตกลงไปนะครับแท็กติกการเล่นค่อนข้างสเปะสปะนะครับผมดูแล้วปีศาจแดงยังไงก็เข็นไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้วิลล่าข่มบางๆดูแล้วไม่เสียเปรียบเชื่อว่าอย่างน้อยนะครับสิงห์ผงาดจะไม่แพ้และมีโอกาสเฮเต็มเบียดเอาชนะพร้อมกับมีโอกาสที่จะส่งทางเทนฮากตกเก้าอี้ได้เชียร์แอสตันวิลล่านะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านพบบาเยิร์นมิวนิก ศักยภาพชื่อชั้นของแฟรงก์เฟิร์ตเป็นรองนะครับแต่เราเห็นแล้วนะครับว่าภายใต้การคุมทีมของกุนซือดิโน่ท็อปโมเรอร์พวกเขาเป็นทีมที่ระบบทีมเวิร์กยอดเยี่ยมนะครับตอนนี้ขึ้นมาหลังรองจ่าฝูงนะครับและวันนี้สภาพทีมพร้อมมากขึ้นจะได้ทางอูโกเอกิติเก้นะครับฟิตกลับมายืนเป็นหน้าเป้าส่วนตำแหน่งที่เหลือพร้อมรบเจอกับทางบาเยิร์นนะครับซึ่งเราเห็นชัดนะครับว่า2เกมล่าสุดเมื่อเจอคู่แข่งที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นแท็กติกของกุนซือแวงซองกอบดีเนี่ยเริ่มมีปัญหานะครับเกมรับยังมีจุดเปราะนะครับและแนวรุกวันนี้ยังช่วยใช้งานจามานมูเซียร่านะครับตรงนี้ครับทำให้เกมรุกเนี่ยลดความอันตรายลงไปเยอะมากนะครับและชั่วโมงนี้ผมมองนะครับว่าเสือใต้เนี่ยเล่นแบบกดดันตัวเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้จำเป็นต้องเอาชนะซื้อใจแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเชื่อว่าเล่นต่อหน้ากองเชียร์ความลงตัวไม่เป็นรองจะไม่แพ้ขาดคารังเชียร์แฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลยิงกันเยอะผมแนะนำ1คู่นะครับในศึกซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กเป็นเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างบรอนบี้พบกับมิทิลัน2ทีมใหญ่มาเจอกันเองแบบนี้ดูแล้วใส่กันยับแยะ จะยิงรวมกันถึง3หรือว่า4ประตูได้เชียร์ยิงกันเยอะคู่ระหว่างบรอนบี้พบมิทิรันนะครับวันนี้ครับ3คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคือวันอาทิตย์นะครับเชียร์แอสตันวิลล่าเชียร์แฟรงก์เฟิร์ตและยิงกันเยอะคู่ระหว่าง บอนบี้พบมิทิลันทิ้งท้ายนี้ทุกท่านเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้และขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ